แล้วเบิ่งลูกชายแล้วนะ
<laughs> ให้จับปากเอาด่างเขียวนั่น โอ้เอาถุงปุ๋ยห้องมือ เอาย้ายเอาเสียให้หลานนุ่ง <laughs> ยายตุ่มนุ่ม ยายตุ่มนุ่มบ่ คุณน่ะหลานข่อยน่ะคุณน่ะ มันเล่นอีหยังล่ะหำแดงๆอันนั้น
เอ้ย
เออโทรศัพท์
สับปลอม
โทรศัพท์ปลอมบ่มีเสียงดังติก็บ่ให้มันเล่นแด่มันทางมักโทรบักอันนี้ก็ได้
อ่ะไลน์ดูไหมไลน์ เออเราเปิดนี่ฟัง
เด้
ไลน์ด้วยโอ้
เอไลได้มาหาป่า เย้าบังน้องน้อยแม่ไทยเนาะ
เน็ตช้า
ไอ้มาแต่โรงเรียนไอ้งอนมาแต่โรงเรียนนั่น ซุ่มยายก็ไปหับเอาเรียนมาโทษ เลยบ่ได้เอาสุดเอาซิดมาหยัง มาแต่โรงเรียนหับมาหับเอาโรงเรียนแล้วก็ มาหาป่าโลด จึงได้ยายก็ได้ยายตุ้มนุ่มเอาบายก็เด้อ